ฉันจะไปทำงานที่ปากใต้
ดี อย่างนั้นน่ะฉันก็ขอให้คุณโชคดีก็แล้วกัน
ขอบคุณ ฉันก็ขอให้คุณโชคดี
คุณพี่คุณพี่ขา
อุมา พรุ่งนี้เผาศพยายแจ๋วแล้ว เธอต้องลงใต้ทันที
ค่ะ ถ้ามีรถฉันจะไปพรุ่งนี้เลย
ฉันไปด้วย
เอ๊ะคุณพี่คุณพี่จะไปส่งครูมาเหรอคะน้องว่าเธอก็เก่งนะเดินทางเองได้ค่ะ
เราจะไปงานศพหลวงเทพด้วยกัน
กรุงเทพเสียแล้ว
ฉันเพิ่งได้รับโทรเลขวันนี้เอง
งั้น หน้าที่ของฉันก็หมดทุกอย่าง ฉันคงต้องไปงานศพหลวงเทพก่อน
คุณพี่คะ หลวงเทพนี่ใครกันคะ
พ่อยายแจ๋ว
แล้วแล้วแล้วทำไม
กัญญาพี่ไม่มีเวลามาตอบคำถามของเธอนะ ถ้าเธออยากรู้ก็ไปถามแม่แช่มแล้วกัน
ขอโทษค่ะ
เข้ามาเถอะ
แต่ว่าฉันไม่มีธุระอะไร
แต่เธอก็ตั้งใจเข้ามา และฉันก็มีเรื่องจะปรึกษากับเธอด้วย เธอคงจำจดหมายฉบับนั้นของยายแจ๋วได้
จดหมาย
ที่เขียนว่า ของของแจ๋ว ยกให้ครูทั้งหมด
ค่ะ ถ้าคุณพรสไม่ว่า ฉันอยากจะ ขอผ้าที่คุณแจ๋วปัก เสื้อที่คุณแจ๋วถัก รูปที่คุณแจ๋ววาด และของกระจุกกระจิก ของคุณแจ๋วไว้เป็นที่ระลึก
เธอคิดว่าสมบัติของแจ๋วนะมีอยู่แค่นั้นน่ะเหรอ
ฉันไม่ทราบค่ะว่าคุณแจ๋วมีอะไรบ้าง แต่ฉันไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้
แม้แต่เงินสิบล้าน
ถึงแม้จะเป็นเงินกี่ล้าน ฉันก็ไม่รับ เพราะฉันก็เป็นเพียงแค่ ครูของคุณแจ๋วเท่านั้น
ยายแจ๋วนะรักเธอมาก คงต้องการให้เธอรับไว้ ฉันรู้ว่าเธอหยิ่งในศักดิ์ศรีของเธอมาก แต่ในกรณีเนี้ย เธอควรจะลดความหยิ่งลง และได้โปรดรับของของยายแจ๋วไว้ เพราะในพินัยกรรมก็ได้ระบุไว้แล้ว
สี่ส่วนนะครับ ส่วนแรกให้ผม ส่วนที่สองให้น้องพิมพ์ แล้วก็ส่วนที่สามให้ประทิป ส่วนที่สี่นี่ให้คุณแจ๋วครับ
แต่คุณแม่เสียแล้วนี่คะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องแบ่งสามส่วนนั้นให้กับทายาทนะครับ ก็คือคุณพลด น้องพิมพ์ แล้วก็คุณแจ๋ว
ส่วนของยายแจ๋วเนี่ย แกได้เขียนพินัยกรรมของแกได้เหมือนกันครับ ให้คุณอุมา
แต่ฉันไม่ขอรับค่ะ ฉันไม่ควรจะได้
ทำไมล่ะ ในเมื่อยายแจ๋วต้องการอย่างนั้น
แต่ฉัน นั่นมันไม่ใช่พินัยกรรมนี่คะ คุณแจ๋วเขียนไปเพราะไม่รู้ว่าตัวเองมีอะไรบ้าง นั่นเป็นเพียงแค่ของกระจุกกระจิกที่คุณแจ๋วอยากจะให้ฉันเท่านั้น
ผมทราบว่าคุณรู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย ไม่ทราบว่านี่ถือเป็นพินัยกรรมได้ไหมครับ
คุณรับรองได้หรือเปล่าครับว่านี่เป็นลายมือของคุณแจ๋ว
ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นนะครับ ถือเป็นพินัยกรรมได้ครับ
แต่ว่าฉันไม่
คุณอุมาอยากให้วิญญาณของน้องแจ๋วไม่เป็นสุขเหรอคะ
ผมมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือคุณลุงเนี่ยขอร้องให้คุณพลดรับน้องพิมพ์ไว้ในความอุปการะของคุณ ไม่ทราบว่าทางคุณจ๋า
ผมยินดีครับ
พิมพ์ก็เต็มใจค่ะ พิมพ์อยากมีพี่ชายตั้งแต่รู้จักกับคุณพี่วันแรกแล้ว แล้วพิมพ์ก็จะเป็นตัวแทนของน้องแจ๋วนะคะ
มีประโยชน์อื่นอันใด ที่หัวใจ เรารักกันปานจะกลืน แต่กายต้องห่างดังอาทิตย์ไกลกลางคืนมืดมนทางฝืน ฝืนโชคชะตา
ฉันจะไปแล้วนะคะ
จะไปไหน
ว่า
ไปหางานทำใหม่
ความรักสม
ที่ไหน
จินตนา จนสิ้น
ที่ที่ฉันทำได้
ได้ครองรัก
แต่ระหว่างเรายังไม่เสร็จธุระนะ
เอื้อมมือคว้า
ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันไม่ต้องการอะไร
พิมอาจจะไปเรียนปีนังเทอมหน้า
คุณพิมพ์บอกฉันแล้วค่ะ
แต่แกอ่อนภาษา ฉันก็เลยบอกว่า ฉันจะหาครูสอนภาษาอังกฤษที่จบอักษรให้
แต่ว่า
ฉันให้เวลาเธอคิดสามวัน ไม่ว่าเธอจะตกลงหรือไม่ เราจะต้องกลับเชียงใหม่ด้วยกัน
ทำไมฉันจะต้องไปที่นั่นอีก แล้วถ้าฉันไม่ตกลงล่ะคะ
แล้วเธอจะไม่ไปเอาของของยายแจ๋วเหรอ หรือว่าเธอไม่อยากได้มันหรือไง
สลัดตัดใจไกล สุดฝืนใจด้วยรักแรกตรึงอุรา จำฝืนใจคม อยู่กับรักอย่างทรมานรอวาสนา ชี้ชะตาจนกว่าจะตาย
คุณแจ๋ว คุณพิมพ์ เห็นที่ไรต้องนึกถึง
น้องแจ๋วใช่ไหมคะ คุณพี่ก็เคยพูดอย่างนี้ค่ะ พิมคงจะโชคดีที่หน้าตาคล้ายเขา คุณพี่ถึงได้รักพิมมาก แต่พิมก็อยากจะให้มีคนรักพิมอีกคนนึง
ใครคะ
คุณครูมาไงคะ
คุณพิมพ์
ครูคะ กลับไปกับพิมพ์นะคะ ไปเป็นครูให้พิมพ์ เหมือนกับว่าที่เป็นครูของน้องแจ๋วไงคะ
แต่ว่า
ครูคะ ค่ะ
อืม คุณพิมพ์อย่ามองครูอย่างนั้นสิคะ ในตาเหมือนคุณแจ๋ว มันทำให้ครูอยากร้องไห้ ครูคะ
พิมพ์มานี่
โอ้
พี่จะบอกอะไรให้นะ ว่ายายแจ๋วนะไม่เคยเจ้าเล่ห์แสนกลอย่างนี้
แล้วไม่ใช่ฝีมือพิมพ์เหรอคะคุณพี่ คุณครูเขาถึงได้ยอมกลับอ่ะ
และใครขอร้อง
ก็พิมพ์ งั้นไปบอกยกเลิกก็ได้
นี่มานี่มานี่ มานี่เธอไม่ต้องไปวุ่นวายเลยนะ เธอน่ะกลับไปเก็บของที่ห้อง เพราะว่าเราจะต้องเดินทางกันคืนนี้
คุณพี่ คุณครูเขาจะอยู่กับเราแค่พิมพ์ไปเรียนต่อนะคะ หรือไม่ ก็พอคุณพี่แต่งงานกับคุณกัญญา คุณครูเขาจะไป
เหลวไหล
ใครคะ
ก็ใครสิอีกล่ะก็ครูของเธอสิ เรื่องเหลวไหลไร้สาระที่ไหนมาพูดก็ไม่รู้
ถ้าคุณพี่อยากรู้ คุณพี่ก็ลองไปถามคุณครูดูสิคะ ไปสิคะคุณพี่
อะไร
ไปสิ
อืม
ถ้าพี่อยากถามอยากบอกอะไรคุณครู คุณพี่ก็ไปถามสิคะ ไปนะคะไป
อืมอะไรกันจะพิมพ์
แต่ตาเราไม่ได้หลอกตัวเองนี่ ถ้าเขาไม่มีอะไรกับคุณกัญญา ทำไม
อุมา
คุณพรส
วันนี้ฉันยินดีจะตอบคำถามของเธอทั้งหมด เราเคยพูดกัน และเธอก็เคยรับปากกับฉัน ยังจำได้ไหม ว่าถ้าเธอสงสัยอะไร เธอจะไม่ถามคนอื่น นอกจากฉันเท่านั้น และวันนี้ ฉันจะตอบคำถามของเธอทั้งหมดที่เธอสงสัย และรับรองว่าจะตอบให้เธอหายข้องใจ มา ถามเลยสิ
รักเอ่ยรักชื่นช่ำความรักดัง
ถามเลยสิ ถามฉันสิอุมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เธออยากรู้ หรือเธอสงสัย ฉันจะตอบคำถามของเธอทั้งหมด ความลับที่มันดำมืด มันจะ